สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับ Channel ชอบรีวิวนะครับ เป็น Channel ที่จะมารีวิวสิ่งของนะครับ ที่ผมซื้อจริงใช้จริงมารีวิว เพื่อให้ทุกคนใช้ประกอบในการตัดสินใจในการสั่งซื้อ วันนี้ผมจะมารีวิวของฝากของที่ระลึกที่ผมอยากจะนำไปฝากคนรู้จักที่ไม่ซ้ำใครแล้วก็มี story นะครับ ตัวนี้มี story ยังไงก็คือไหลายบ้านเชียง มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากว่า ห้าพันหกร้อย ปีนะครับ เป็นเครื่องปั้นดินเผา ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษโดยการ ปั้นเองด้วยมือ และก็เขียนด้วยมือนะครับ ทุกชิ้นทำขึ้นโดยคนบ้านเชียง จริงๆมีหลายขนาดแล้วก็หลายไซส์ แต่ที่ผมเลือกไซส์นี้มานะครับ เพราะว่าผมว่าเหมาะกับการตั้งโต๊ะแล้วก็เหมาะกับการวางประดับในจุดต่างๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่านี่แหละไซส์นี้เหมาะเป็นของฝากมากๆ ก็คราวนี้ ผมจะมาเทียบให้ดูนะครับว่า ไซส์ประมาณไหนนี่ครับ เห็นปากกาไหมครับ นี่สูงประมาณนี้นะ สามารถ ใส่ปากกาได้ด้วยนะ ใส่ดอกไม้ใส่อะไรผมว่ากำลังดีเลย ตอนนี้มีอยู่สามแบบ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูทีละแบบนะ นี่นะครับ อันแรกเลย เป็นทรงก้นกลมนะครับ เขียนด้วยลวดลายนะครับ ชื่อว่าลายก้นหอยครับ ตัวนี้จะเคลือบเงานะครับ ให้มันมันลื่นๆนะครับ ดูสะอาดดูคลีนๆดี ดูจากงานแล้วก็จะแบบ เป็นเหมือนงาน handmade นะครับ ก็คือทั่วไป ที่จะมีตำหนิบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ใช่ตำหนิเสียหายนะครับ เป็นความไม่สมบูรณ์แบบของการทำด้วยมือครับ นี่แหละครับ ผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของ งาน handmade ที่ทุกชิ้นจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆ ด้วยความทำด้วยมือครับ เลยมีคุณค่านะผมว่า ชิ้นที่สองเลยครับ นี่ตัวนี้เลย ก็เป็นทรงสูงนะครับ มีเชิงก็ไม่ต้องใช้ขาตั้งนะครับ ในการตั้งเลย ตัวนี้ก็ ลักษณะเคลือบเงา ความกว้างของรูแล้วก็ฝานะครับ ก็เท่าๆกันนะครับ เท่ากันทุกชิ้นเลย ก็ด้านฐานนะครับเนี่ยครับ เห็นได้ชัดเลยครับ เห็นไหมครับ รู้เลยว่าเป็นดินเผา ดูจากรอยเผา จากความร้อนสูงนะครับ นี่ ของแท้ๆนะครับ original ส่วน ชิ้นที่สามนะครับ เป็นชิ้นที่ส่วนตัวผมชอบมากที่สุดเลย ก็คือเป็นทรงก้นกลมนะครับ แล้วก็เขียนด้วย ลายก้นหอยนะครับ เหมือนชิ้นแรกเลย แต่มีความพิเศษนะครับ แต่แต่ดูครับ นี่ไม่ใช่ตำหนินะครับ เป็น แต่เป็นการทำให้แบบเก่านะครับ เพราะว่าประวัติศาสตร์เขานะครับ ห้าพันหกร้อย ปีนะครับ เนี่ยครับเขาเลยทำเลียนแบบโดยการน่าจะทาดินหรืออะไรสักอย่างนะครับสาดดินเข้าไปให้แบบ แร่แบบเออนะแร่เก่าแร่แบบเหมือนที่ขุดพบในพิพิธภัณฑ์เขานะครับก็คือแบบ แต่ทำเหมือนนะผมว่าทำเก่าแบบได้ได้สวยอะ่ะคือแบบดูดิ เก่ายันฝาครับทุกคนคือแบบ ส่วนตัวผมชอบมากเลยตัวเนี้ยคือแบบ ตั้งแล้วดูขลังมาก ชอบเลยตัวนี้ ก็ถ้าใครจะนำไปเป็นของฝากนะครับให้กับคนรู้จักที่แบบเขาเห็นแล้วเขาจะ ประทับใจนะแล้วก็ไม่ซ้ำใครนะครับผมว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม Channel ชอบรีวิวไว้ด้วยนะครับแล้วผมจะเอาของที่ผม ซื้อจริงใช้จริง มารีวิวให้ทุกคนได้ตัดสินใจในการสั่งซื้อ ขอบคุณครับ